เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
หงหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพศวีร์
สวัสดีครับ
ภักดี ชื่อเล่นชื่อน้องเรด้า อายุสิบปีครับ เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลชัยนาทครับ
นี่อนุบาลเหรอครับเนี่ย
สิบปีแล้วสิบปีนี้ปอะไรปสี่ได้ไหมลูกปสามฮะปห้า
ปห้าครับ
อ๋อเรียนถือว่าเรียนเร็ว
อ๋อเรียนเร็ว ถามเรื่องเครื่องดนตรีหน่อยมาหลายชิ้นมากเล่นอะไรได้บ้างลูก
ฆ้องวงใหญ่ระนาดเอกโปงลางครับ
เออเริ่มเล่นได้ยังไงลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่เล่าให้ฟังหน่อย
อ่า
ถ้าเริ่มเล่นนะครับตั้งแต่สามขวบครับอาผม พาไปเล่นงานกับเขาแต่ไม่ได้เล่นเครื่องดนตรีจริงครับเป็นจังหวะครับชิงฉับกับมง แล้วทีนี้ครับเขาก็เลยลองมาหัดดูครับ
อ๋อ อ๋อคุณอาสอนคนเดียวเลย
ตอนแรกคุณอาสอนคนเดียวครับแล้วทีนี้ถ้าผมเขาเห็นผมเก่งแล้วเขาก็เลยพาไปหาปู่วิเชียร เกิดผลครับ
วิเชียรเกิด
เป็นคุณปู่ของเราหรือว่าไงคะ
เป็นครูที่อยุธยาเฉยครับครูดนตรีครับ
อ๋อ เป็นครูดนตรี
โดยเฉพาะเลย
คุณปู่ดุไหม
ดุมากครับถ้าผมตีผิด
เวลาเราทำอะไรไม่ได้ปู่เชียรเขาจะทำยังไง
เขาก็ว่า ตีมันตก
เออเอาสิ
แล้ว คุณปู่เสียแบบนี้เหรอ
แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเพลงไหนอะเพลงไหนแบบยากสุดเลยเราเราใช้เวลากับมันยากสุดเลย
เป็นเพลงลาวแพนครับ
เรา
ทำนองยังไงฮะ
ตัด ตัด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 
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยฆ้องวงใหญ่มีลากเสียงด้วยเฮ้ยมามามาใหม่เว้ย
แล้วเราเคยไปแข่งขันแข่งเล่นดนตรีที่ไหนหรือเปล่าครับ
เคยครับ
เหรอ
เคยไปแข่งในศิลปะหัตถกรรมครับ
แล้ว
รางวัลไหนภูมิใจสุดลูก
เหรียญทองรองชนะเลิศระดับประเทศครับ
ว้า
มันคืออะไร
เออเดี๋ยวนะ เหรียญทอง
รองชนะเลิศระดับประเทศครับ
รองชนะเลิศ
คะแนนมันคือเหรียญทองครับ แต่เขา
อ๋อ
อ๋อ
จัดอันดับได้ที่สามครับ
อ๋อ
ทำไมถึงภูมิใจรางวัลนี้มากที่สุด
เคยแข่งที่เดียวครับ
ผมว่าเรามีเรื่องกับเด็กดีไหม ภูมิใจที่สุดคือรางวัลนี้เพราะอะไร
แข่งมีทีเดียว
แข่งทีเดียว
แล้วมาวันนี้ ความฝันที่อยากได้คืออะไรลูก
คือกองเครื่องกรองน้ำให้ปู่เชียร์นะครับ
อ๋อเหรอ
ทำไมอะครับ
ว่าปู่ครับ ไปกรองน้ำที่โรงเรียนที่เนี่ยครับ ที่โรงเรียนเขาเป็นน้ำกรองนี่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับ ทีนี้เขามากินก็ผมไม่ได้สงสารครับ
ทำไมไม่ขอเครื่องดนตรีไทยอันนี้ไข่เครื่องกรองน้ำอ่ะ
ครับขอโทษครับ
อ่ะพี่ไม่ถามแล้วกัน
เฮ้ยมานี่หน่อย
พี่ถือว่าพี่ขอโทษ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เออวันนี้หน่อย
ขอ
โอ
ขอจับมือหน่อ้ย
จับมือหน่อยโอ้ตายแล้ว
โอ้ยนี่ศิลปินแห่งชาติแล้วล่ะลูกเอ้ย
เออเออ
อนุญาต ผมนั่งฟังอยู่ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วฮะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดลูก
เออไม่เป็นไรคนผิดอ่ะพี่หอยเอง ไม่ได้ผิดลูกมาขอโทษ
ความฝันของหนูหนูถูกแล้วลูกเขาแค่สงสัยว่าทำไมหนูไม่ขอให้ตัวเอง
เออ
อ่าทำไมหนูไม่ขอให้ตัวเองลูก
เออทำไมไม่ขอตัวเอง
ก็ อยากให้ปู่ครับอยากทดแทนบุญคุณปู่ครับ
รักปู
อ๋
เออ
ทดแทนพระคุณ
อ
ดีจัง
แล้วไม่ได้ปู่แท้ๆด้วยนะ
คือครูบาอาจารย์ของเราเนาะให้ผู้ให้วิชาใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วปู่รู้ไหมลูกว่าเรามาขอเครื่องกรองน้ำให้
อาจจะยังไม่รู้เลยครับ
นี่มองใครอยู่เนี่ยมองใครอยู่เนี่ย
ปู่ครับ
ปู่ดูอยู่ในห้องแฟมิลี่
ปู่ดูอยู่ในห้อง
นี่นี่อยู่นี่ปู่อยู่นี่
ปู่อยู่ในกล้อง
อ่านี่นี่
นี่นี่อยู่ในนี้
เออเออเออ
มองกล้องนี้ลูกบอกกับปู่เลยลูกว่าวันนี้เรามาขอเครื่องกรองน้ำให้ปู่
ไม่ต้องเดิน ไปบอกสักใกล้ กระชาก กระชากด้วย แกเอาขนาดนี้เลยเหรอแกจะเกิดมาเพื่อแย่งอาชีพฉันใช่ไหม มีกระชากด้วย
มีเซอ่ะมีล้มมีล้ม
มองกล้องนี้ลูก
แล้วก็บอก
อ่ะบอกไป
ปู่ครับผมมาขอเครื่องน้ำให้ปู่นะครับ ปู่ได้กินน้ำที่มันดีๆครับร่างกายได้แข็งแรงต่อไปครับ
อืมน่ารักมาก
โอ้ย
น่ารัก
น่ารักมากเหลือเกิน
เดี๋ยวผมผมกลับได้ยังครับ
พี่โอเคพี่โอเคกับเรามาก จบจบพี่โอเคกับเรามากเราเดินออกไปทางนู้นได้แล้วไปไปทางนู้นไหม
ไปครับ
รอบหน้ามาโชว์ความสามารถด้านตลก
ไป ทางคณะกรรมการครับเดี๋ยวน้องเรด้าจะโชว์เพลงพิเศษครับ เพลงนี้ที่ว่าพิเศษก็เป็นเพราะว่าเขาจะเล่นเครื่องดนตรีทุกชิ้น เพลงนี้คุ้นอยู่แล้วครับชื่อเพลงค้างคาวกินกล้วย
เออถามอะไรน้องเรด้านิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
ค้างคาวกินกล้วยแล้วเรด้ากินอะไรครับ
พามพาม
เธอไม่มีที่ยืนแล้วเธอไม่มีที่ยืนแล้ว
ผมไม่มีที่ยืนแล้วล่ะ
เรด้างั้นเดี๋ยวขอไปยืนฟังตรงนู้นนะ
ครับ
พร้อมนะขอไปลองฟังก่อน
ชอบจังเลยอ่ะ อ่า
นี่แค่เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นครับ
โอ้โห นี่น้ำ
ครับ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นการเสิร์ฟจานหลักครับ
จิ้ม
โอ้โห
เพลงที่เราจะเล่นต่อไปนี้เป็นเพลงร่วมสมัยครับชื่อว่าเพลง
สัญญาเมื่อสายัณห์ครับ
เรามีศิลปินรับเชิญด้วยครับศิลปินรับเชิญของเราก็คือ ไม่ต้องช่วยบิวเดี๋ยวบิวคนเดียวบิวคนเดียวนะศิลปินรับเชิญของเราก็คือ พี่ไทธนาวุฒิครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ด้านนี้นะครับพี่ไทยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดีใจไหมลูกพี่ไทยมา
ดีใจครับ
ดีใจขนาดไหนลูก
ก็เต็มสิบผมให้ร้อยครับ
นี่
เต็มสิบให้ร้อย
พี่ไทยครับฝากน้องด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับเชิญครับเรด้าประจำที่ลูก
ดูแลอย่างดี มาลูก
ประจำที่ครับ
ชื่อดิชื่อดิชื่อชื่อ จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายันก่อนเคยรักใจพักนี่เปลี่ยนผัน ทำไรไกล กันจนตะวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า จากน้องสามปี วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตาพี่หกรับคอน ดังพี่ย้อนกลับนาทอน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน เจ้าดัดเจ้าดัดเจ้าดัดเจ้าเจ้าดัดชัดชัดเจ้าเจ้าดัดชัดชัดเจ้า เจ้า ลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้อมทั้งยืน ซึ่งอกตรง จากไรไปหาเงินตราชั่วชม วิมานกี่ลมลืมสัญญาเมื่อสายันเรดาวเจ้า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 
น้องเรด้าและพี่ไทธนาวุฒิครับขอบคุณมากครับ พี่ไทยครับให้พรน้องหน่อยครับพี่
อยากเห็นเด็กไทยเล่นดนตรีไทยเยอะๆครับส่วนมากเนี่ยจะเล่นแต่ดนตรีสากลทั้งนั้น
ครับ
นะครับดนตรีไทยเนี่ยจริงๆเล่นยาก ผมเคยดูเด็กๆเขาประกวดเป็นแจ๊สเลยนะสามารถอิมพรไวได้ด้วย
ครับ ครับ
ก็ขอให้น้องเก่งๆแล้วก็เล่นดนตรีไทย นะครับ ตลอดไป
ขอบคุณครับ ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงกับเรด้าครับ
คือ ถ้าพูดถึงเรื่องทักษะทางด้านดนตรีไทยเนี่ย คือต้องบอกว่าเก่งมากนะฮะเพราะว่าถ้าถ้าเราดูนะครับคือการที่เล่นแบบเป็นธรรมชาติไม่มีอาการเกร็งเลยเนี่ยแปลว่าต้องรู้ดีมากในเรื่องที่กำลังทำอยู่แล้วก็น่าจะฝึกซ้อมมาดีด้วยที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นตัวอย่างให้น้องๆที่อาจจะรู้สึกไม่อยากเริ่มเล่นดนตรีไทยเดิมเนี่ยว่ากลัวว่าจะเชยกลัวว่าจะน่าเบื่อกลัวว่าจะต้องเป็นเด็กเรียบร้อยเท่านั้นถึงจะไปเข้าชมรมดนตรีไทยเดิม
อันนี้ไกลจากคำว่าเรียบร้อยเยอะมาก
อันนี้คือตัวอย่างที่ให้ทำให้เห็นได้ชัดมากว่าไม่จริงเราสนุกกับดนตรีไทยเดิมได้เราไม่เราไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองเลยในการที่จะหัดดนตรีไทยเดิม
อืม อืม
ขอบคุณเรด้ามากที่วันนี้มาเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เขาเรียนดนตรีไทยกับปู่เชียนครับและเห็นว่าปู่เชียนลำบากมากในการไปกรองน้ำที่โรงเรียนแล้วก็ขนกลับมาที่บ้านจึงอยากมาขอความฝันเป็นเครื่องกรองน้ำให้ปู่เชียนครับ
ก็คงไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากคำว่า
ผ่านครับ
ถ้ามา Super Ten คราวหน้าขอความฝันให้ตัวเองอะอยากได้อะไรลูก เพราะจริง ๆ แล้วเขาไม่คิดถึงตัวเองเลยครับ อยากได้ลูกถ้ามา Super Ten คราวหน้า
ให้ตัวเองอ่ะ ถ้าสมมุติมาครั้งหน้า
เนิร์ฟครับ
อ๋ออยากได้ Nerf พี่พี่ทีมงานมีคุยฮะก็คุยไปคุยมาก็เขาเขามีความฝันตัวเองครับ แต่พอเลือกแล้วเนี่ยเขาไม่ลังเลเลยที่จะเลือกให้กับปู่เชียร ซึ่งพี่พี่ทีมงานก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าเราพอจะมีอะไรให้น้องเรด้าดีใจได้เนี่ยก็เลยเตรียมบางอย่างไว้ให้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องเรด้าจะอยากได้หรือเปล่าอ่าสักครู่นะลูกอ่า
โอ้ย
พร้อมนะลูก เชิญครับ
วับ
แต่ชอบไหมลูก นี่พิเศษตรงไหนรู้ไหมครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดครับ
เฮ้ย อันนี้ยังไม่เคยเห็นนะ
เป็นเลเซอร์
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่า Nerf Laser Off ครับ
โปร
สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้
เฮ้ย
ไปถึงขนาดนั้นแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
มีมือถือเหรอเราอ่ะ
มีครับ
มีด้วยโอ้จบจบจบ
แบ่งเวลานะลูก เรียนเล่นดนตรีไทยแล้วก็เล่น Nerf ต้องแบ่งเวลานะลูกอย่าทำให้ดนตรีเราตกลงเรียนตกลงไม่งั้นในรายการจะรู้สึกเสียใจสัญญาได้ไหมลูก ขอบคุณมากลูกอัจฉริยะพันจิ๋วดนตรีไทยของเราครับ และขอบคุณมากๆครับพี่ไทธนาวุฒิครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ความบันเทิงอยู่ในสายเลือดก็นะอยู่ในตัวตนครับ
ใช่ ใช่
น่ารักจริง
และและความน่ารักของเขาอะอย่างที่หอยว่าเลยอะ <laughs> คือความน่ารักของเขาอะมันทำให้ต่อให้คนที่ไม่ได้เอ่อเข้าใจดนตรีไทยอะก็ดูสนุก
จริง
และในที่สุดแล้วมันก็จะนำไปสู่การ
การชอบ
การเข้าใจและชอบดนตรีไทย
เก่งมากเลยครับ
ของปู่เนี่ย
อืม
ของปู่นะ
ใช่เลย
ของปู่
อืม
น่ารักขอบใจมาก
เก่งมากลูกอืมน่ารัก
ก็วันนี้ผมมาทำเพื่อปู่สำเร็จครับ ผมมาติดเครื่องน้ำให้ปู่ครับ แล้วก็ผมภูมิใจเพราะ ว่าผมได้ทำเพื่อปู่ ให้ปู่กินน้ำสะอาดครับ อนาคตผมจะตั้งใจฝึกซ้อมดนตรี เพื่อให้ผมเป็นนักดนตรีที่ดีเหมือนปู่ครับ